เราจะหาโอกาสในตลาดที่เต็มอยู่แล้วได้อย่างไร สวัสดีครับ ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสืบกุลจาก mintedacademy แหล่งรวมความรู้ด้านการตลาดออนไลน์แบบครบวงจร วันนี้ครับ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้หลายคนก็บอกมิ้นจะทำไอ้นู่นก็มีคนทำไอ้นี่ก็มีคนทำ ผมก็เลยมาชวนคุยครับ ไปอ่าน เอกสารที่เคยเข้าเรียนนะครับของคอร์สคอร์สหนึ่งจำไม่ได้ว่าเป็นคอร์สไหนนะครับ แล้วผมจดเอาไว้ว่า เราจะหาโอกาสในตลาดที่เต็มอยู่แล้วได้อย่างไร ซึ่งมันมีทั้งหมด สี่ ปัจจัยด้วยกันที่คุณจะต้องพิจารณาเนาะ ปัจจัยที่หนึ่งก็คือลูกค้าปัจจุบัน อันที่สองก็คือความต้องการของลูกค้าปัจจุบัน อันที่สามก็คือ solution นะครับ ทางแก้ไขให้กับลูกค้าปัจจุบัน และสี่คือ resource หรือว่าวัตถุดิบ แปลว่าอะไรภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะ นี่คือ current customer นะครับ need solution แล้วก็ resource มีสี่เรื่อง จะหาโอกาสในตลาดที่เต็มอยู่แล้วได้อย่างไร เข้าไปปุ๊บ โอ้โห มันแดงเดือดเลยเนี่ย ข้อที่หนึ่งครับ ง่ายๆเลย ลูกค้าปัจจุบัน เต็มอยู่แล้ว งั้นหาลูกค้าใหม่ ในตลาดเดิม เราเรียกว่าแทนที่จะหา current customer เราหา new customer ล่าสุดคุณมีโอกาสได้ไปเข้าร้านหนังสือไหมครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ ลองเข้าไปลูกผมทำไมชอบเข้าร้านหนังสือจังเลย นอกจากจะชอบหนังสือแล้ว ร้านนายอิน ร้านซีเอ็ด จะมีมุมของเล่นครับ มุมของเล่นเสร็จไม่พอมีมุมช็อกประจุบช็อกประจุบมีลูกอมขนมอยู่ตรงเคาน์เตอร์จ่ายเงิน แปลว่าปกติร้านหนังสือเราก็ขายคนที่จะเข้ามาซื้อหนังสือ แต่เขาหาลูกค้าใหม่ ลูกค้าใหม่ก็คือเด็ก มานั่งรอพ่อแม่บางทีเด็กอ่านหนังสือไม่ออก แต่เด็กชอบอะไรครับ ชอบดูของเล่น ไม่ได้ซื้อขอดูก็ยังดี ทำให้พ่อแม่ก็มีเวลาในการเลือกสรรหนังสือมากขึ้น เอาที่เห็นชัดๆเลยผมว่าทุกบ้านเจอหมดร้านหนังสือนี่ยังไกลตัวไป เซเว่นครับ ลองเข้าไปในร้านเซเว่นดูสิครับ ถ้าเซเว่นตรงไหนที่แบบ เซเว่นในโรงพยาบาล นะผมไปพักโรงพยาบาลล่าสุดเนี่ย เซเว่นในโรงพยาบาลจะมีมุมของเล่นเด็กเลยครับ มุมรถยนต์มุมอะไร เพราะว่าเด็กมาโรงพยาบาล แล้วเด็กก็ไม่ได้ไปซื้อหนังสือซื้ออาหารเลยเด็กก็ขอเข้าเซเว่น นอกจากขนมแล้วของเล่นเนี่ยครับคือตัวที่ดึงให้เด็กเข้ามา แล้วที่สำคัญขนมมันห่อละสิบบาทนะครับ รถฮอตวิลคันหนึ่งนี่คันละเก้าสิบเก้านะ แปลว่าค่าใช้จ่ายต่อลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยสูงขึ้นโดยทันที วิธีการที่หนึ่ง ถ้าหา current customer คือลูกค้าปัจจุบันมันเต็ม หาลูกค้าใหม่ ในสถานที่เดิมได้ไหม สองครับ ลูกค้าเดิมแต่ สร้างความต้องการให้ใหม่ นี่คือ current customer นะ นี่คือ need นี่คือความต้องการ เป็นยังไงอะคุณมิ้น สร้างความต้องการให้ลูกค้าใหม่ได้ยังไง ล่าสุดผมเพิ่งไปพัทยามา พักโรงแรม ไม่บอกชื่อโรงแรมแล้วกันเนาะ แต่เอะใจว่า มีเซเว่นเปิดในโรงแรม โรงแรมแบบสี่ดาวเลยนะ ผมเฮ้ย เซเว่นนี้เจ๋งว่ะ เซเว่นเปิดในเครือโรงแรมเลยนะ มีโรงแรมอยู่ สามสี่ โรงแรมติดติดกัน แล้วแฟนผมก็ พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยลืมเอาชุดว่ายน้ำมา ผมเลยพูดเล่นๆ ชุดว่ายน้ำหาซื้อในเซเว่นนี่ แฟนบอกจะบ้า เซเว่นที่ไหนจะขายชุดว่ายน้ำ แปลว่าลูกค้ามาพัก พัทยาอยากจะว่ายน้ำ เซเว่นปกติไม่ได้ขายชุดว่ายน้ำ แต่ลูกค้ามีปัญหา พอลงไปเซเว่นมีมุมชุดว่ายน้ำเว้ยเฮ้ย มีมุมชุดว่ายน้ำเด็ก ชุดว่ายน้ำผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิง เล็กๆ แต่ก็เพียงพอในการตอบสนอง need ครับ นี่คือการแก้ปัญหากับลูกค้าเดิมนะ แต่ว่าเขามีความต้องการใหม่ๆ หรือ ไม่ต้องรอให้ลูกค้ามีความต้องการ สร้างความต้องการให้ลูกค้าเดิม เอาง่ายๆ เจอหน้ากันบ่อยๆ Starbucks คุณไป Starbucks ปกติก็ไปอยู่แล้วก็กินบ้างไม่กินบ้างเนาะ แต่ Starbucks จะมีเมนูใหม่ๆ ล่าสุดผมยืนมองเมนู Ice Pumpkin Spice Latte เอากับเขาสิ กินกาแฟอยู่ดีๆ นี่เป็นแบบลาเต้ แบบมีความ spicy มีกลิ่นเครื่องเทศนิดนึง แล้วก็ใส่ฟักทอง อะไรวะเนี่ย แต่กลายเป็นเมนูใหม่ที่คุณจะต้องไปลองคู่กับอีกเมนูหนึ่ง Irish Cream Cold Brew Coffee Jelly แปลว่าอะไรครับ เขาสร้างให้คุณเกิดความต้องการ เฮ้ย เดือนนี้มีเมนูใหม่ ลูกค้าเดิมนะ คุณไปอยู่แล้วนะ ลูกค้าเดิม เขาสร้างความต้องการให้คุณลองของใหม่ๆ ที่สำคัญ พวกเมนูใหม่พวกนี้ตัวเด็ดเลยครับ เมนูเก่าๆ อเมริกาโน่แก้วหนึ่งแปดสิบบาท เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบ เมนูใหม่ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ สองร้อย แต่ มันเป็นเมนูจำกัดนะพี่ มีเฉพาะช่วงนี้ช่วงเดียว เป็นไง โดนไหม โดน นี่แหละครับ หาโอกาส ทั้งนั้นที่เศรษฐกิจไม่ดี Starbucks ยังออกเมนูใหม่ ราคาสูงขึ้น แล้วคนก็ยังเข้าไปกินได้ทุกๆทีได้ยังไง Current Customer เราเปลี่ยนไปหา New Customer จาก Need ก็ไปสร้าง New Need อันที่สามครับ Solution ลูกค้าเดิม ความต้องการเดิม นำเสนอ Solution ใหม่ได้ไหม Solution ก็คือทางออกในการแก้ปัญหา เป็นยังไงอ่ะคุณมิ้น ง่ายๆเลยนะ ชอบดูหนังไหม ชอบดูหนัง เคยไปดูหนังไหม เคย ปกติแล้ว คนดูหนังก็ไปถึงโรงหนังก็ไปซื้อตั๋ว New Solution คืออะไรครับ ไม่ต้องไปซื้อตั๋วหน้าโรง ซื้อออนไลน์เลย แปลว่าคุณสามารถซื้อตั๋วออนไลน์เนี่ยแล้วคุณก็เดินเข้าไปดูได้เลย ลูกค้ากลุ่มเดิม ราคาก็เท่าเดิมนะครับ แต่ทำให้ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าสะดวกขึ้น เลือกที่นั่งได้เองด้วยนะ หรือถ้าคุณไปที่หน้าโรงหนังเนี่ยเดี๋ยวนี้มันจะมีสองแถว แถวหนึ่งก็ต่อแถวรอคิวไปกับอีกแถวหนึ่งคือซื้อผ่านจอ touch screen เอาบัตรเครดิตคุณรูด ไม่ต้องมีพนักงานเลย คุณสามารถซื้อได้ด้วยตัวเอง แถวเร็วกว่า เพราะอะไรครับ บางทีเราไปถึงหนังมันจะเข้าแล้ว ต่อนานๆจะไม่ทันเอานะ แล้วโรงหนังเนี่ยถ้ามันเข้าแล้วอ่ะ โอกาสในการขายมันก็หมดไปแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นทำให้คนเข้าไปในโรงหนังได้เร็วที่สุด ก็มีโอกาสในการเพิ่มยอดขายได้ง่ายที่สุด นี่คือ new solution เอาอีกอันหนึ่ง new solution เลยครับ สมมุติว่าผมชอบกินอะไรดีอะน้องที่ออฟฟิศชอบกิน ไก่บอนชอน ชอบกิน แต่มันต้องขับรถไปกินอ่ะวันทำงานมันกินไม่ได้ ลูกค้าเป็นฐานแฟนนะ น้องที่ออฟฟิศเป็นฐานแฟน กินประจำชอบกินเอ้ย แต่ว่าบ่ายสี่โมงหิวหิว New Solution อะไรครับทำ Food Delivery โทรไปสั่ง สั่งไลน์มงไลน์แมนอะไรไม่รู้ แล้วก็มาส่ง ยอมไหมเสียค่ารถ ยี่สิบสามสิบ บาทสิ ยอม ไม่ได้จ่ายให้ร้านอาหารด้วยจ่ายให้ไลน์แมน แต่แก้ปัญหาสร้าง New Solution สร้างทางออกใหม่ ในการซื้อสินค้าเดิมกับลูกค้ากลุ่มเดิม ลองคิดดูครับว่าธุรกิจคุณสามารถมีวิธีอะไรใหม่ๆ ในการขายของเดิมๆ ให้กับลูกค้าเดิมๆ ด้วย solution หรือทางแก้ปัญหาใหม่ๆไหม ถ้ายังไม่มีมาดูข้อ สี่ กัน ข้อ สี่ เรียกว่า resource resource ก็คืออธิบายไงวัตถุดิบแล้วกัน อธิบายง่ายๆเนาะ ลูกค้าเดิมไปหาลูกค้าใหม่ ความต้องการเดิมไปสร้างความต้องการใหม่ solution เดิมเปลี่ยน solution ใหม่ resource เดิม หา resource ใหม่ อธิบายคำว่าวัตถุดิบให้ง่ายที่สุด พวกร้านอาหาร เอาร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ มันก็จะมีเมนูที่ขายตามเมนูปกติ แต่มันจะมีเขียนพิเศษว่า เมนูพิเศษประจำวัน ของสดประจำวันนี้เจอกับตัว ไปถึงจะสั่งซูชงซูชิ แม่วันนี้เราอยากให้รางวัลตัวเองเป็นพิเศษ พนักงานก็มาเลยครับ พี่ขาวันนี้มี lobster มาจากเมนเลย lobster ตัวใหญ่สดเลยพี่หนึ่งตัวเนี่ยนะมาทำซาซิมิแม่เล่าแล้วน้ำลายจะไหลทำซาซิมิได้แล้วก็หัวเนี่ยเอาไปต้มเป็นซุป lobster โหซุปนี่ทานเข้าไปน้ำซุปมันหวานฉ่ำเลยพี่ วันนี้เหรอวันนี้เลยพี่ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้แล้วมันของสดของสดพี่ต้องกินวันต่อวันอ่ะโดนซูชิปกติหัวหนึ่งก็สามร้อยห้าร้อย lobster ตัวนั้นล่อไปพันกว่า แปลว่าอะไรครับนำเสนอวัตถุดิบใหม่ทำให้คุณลูกค้าเดิมนะ สามารถเพิ่ม billing เพิ่มยอดจ่ายต่อหัวเนี่ยสูงขึ้นได้ ล่าสุดเล คุณก็กินเลเลรสคลาสสิกโนริสาหร่ายแล้วก็ตามแต่วัตถุดิบใหม่ๆเขาก็ไปหาแบบพวก เรียกว่าอะไร flavor กลิ่นอาหารใหม่ๆล่าสุดเจอตัว เลรสกะเพราไก่ เอาเขาสิแล้วคุณต้องลองไหมลองแล้วมันเกิดจากอะไรครับเลรสกะเพราไก่เขาคงจะได้สารสกัดกลิ่นกะเพราไก่อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วใส่เข้าไปในเลแล้วคุณก็โดน ครีมครีมซองนะเดี๋ยวนี้มีเยอะไปหมดเลย อ่ะทุกคนรู้จัก Snail White ช่วง Snail White มาวัตถุดิบคือไอ้เมือกหอยทากเมือกหอยทากก็ดังคนก็ใช้ ล่าสุดผมไปทำ research เมือกหอยทากแม่ไหร่ผมไปเจอยี่ห้อหนึ่งบอกเป็นน้ำมันเลมอน ใช้แล้วผิวจะนงจะเนียนอ่าที่ไปเจออีกอันนึงของพี่เปิ้ลนะครับพี่เปิ้ลนาคอนกับคุณจูนมาเรียนกับผม สารสกัดจากดอกดงเบกของเกาหลีใช้แล้วแบบ ผิวใส อีกอันหนึ่งไปเจอผมงงเลย สารสกัดจากปลาดาวทะเลน้ำลึกเอากับเขาสิมันมีปลาดาวทะเลน้ำตื้นด้วยเหรอปลาดาวธรรมดาไม่ได้นะต้องปลาดาวทะเลน้ำลึกใช้แล้วมันจะดีทุกครั้งที่เขามีสารสกัดใหม่ๆคือวัตถุดิบใหม่ๆครับมันจะสร้าง story ใหม่ๆได้สร้างเรื่องราวใหม่ๆทำให้ลูกค้ากลุ่มเดิมก็บอกเฮ้ย ยุคนี้แกไอ้นี่มันฮิตอินต้องลองถ้าคนทานอาหารจีนจะรู้ดีครับ ในช่วงผมจำไม่ได้ว่าเดือนอะไรเนี่ยที่ฮ่องกงจะมีเทศกาลปูขนสมัยก่อนนะกูผม จะไปฮ่องกงนานละปูขนนี่ตัวเล็กๆนะครับแต่ตัวหนึ่งเป็นพันเลยอยากจะเอาให้ลูกภรรยากินเขาก็เลยหิ้วขึ้นเครื่องบินแอบขึ้นเครื่องบินหลายสิบปีแล้วหิ้วกลับมา เดี๋ยวนี้ร้านอาหารญี่ปุ่นไม่ต้องปูขนละมีปู ปูหิมะอะไรก็ไม่รู้กินแล้วกล้ามสองกล้ามกินแล้วเนื้อจะหวานฉ่ำหรือล่าสุดที่บอกไปพัทยาเนี่ยผมก็ไปกินซีฟู้ดผมก็ยืนดูเขาก็มีกุ้งเกิ้งอะไรไม่แปลกผมก็ถามแล้วหอยหลอดหอยหลอดนะซีฟู้ดอาหารทะเลเผา วัตถุดิบใหม่ๆถามเชฟหอยหลอดนี้อะไรอะมันมันใหม่ตรงไหนเขาบอกไม่ใช่พี่อันนี้ หอยหลอด import จากออสเตรเลีย บอกเฮ้ย หอยหลอด ก็อยู่ดอนหอยหลอดก็มี หอยหลอดไทยเนี่ยโลละสองร้อยหอยหลอด import จากออสเตรเลียเนี่ยโลละสี่ร้อย แค่บอกว่าหอยหลอด import จากออสเตรเลียเฮ้ย แหมมันไม่เคยเจอเลยอะต้องลองไหมต้องลอง นี่แหละครับคือเทคนิคในการ สร้างโอกาส ในตลาด ที่เต็มไปด้วยคู่แข่งแทบจะเต็มไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ลองคิดดูนะครับว่าถ้าคุณมีลูกค้าเดิมคุณหาลูกค้าใหม่ได้ไหม ถ้าลูกค้าคุณมีความต้องการเดิมเดิมคุณสร้างความต้องการใหม่ๆให้ลูกค้าได้ไหม ถ้าคุณแก้ปัญหาด้วยวิธีเดิมๆ คุณสร้าง solution ใหม่ๆ ได้หรือไม่ และถ้าคุณใช้แต่ resource เดิมๆ วัตถุดิบเดิมๆ คุณลองเปลี่ยนวัตถุดิบเพื่อจะสร้างโอกาสให้กับสินค้า แล้วก็ธุรกิจของคุณได้หรือไม่ หวังว่า podcast นี้จะช่วยไปคุณปิ๊งคิดไอเดียใหม่ๆ ไปต่อยอดสร้างธุรกิจให้เติบโตหลายสิบหลายร้อยเท่า แล้วเราจะได้ร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ วันนี้ถ้าถูกใจ podcast นี้ อย่าลืมกด subscribe กด follow กดไลค์ กดแชร์ กดอะไรก็ได้ ที่บอกให้ผู้คนรู้ว่าคุณได้รับรู้เรื่องราวดีๆอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ